สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ รวมถึงผมด้วยนะฮะก็มือใหม่ผมเพิ่งเริ่มเทรดได้เมื่อ วันที่สี่มกรานะฮะเป็นวันแรกของ ปีเลยนะครับที่ตลาดหุ้นเปิดผมก็เริ่มเข้ามาหัดเทรดเลยก็ปรากฏว่าเทรดครั้งแรกคิดว่าง่ายนะครับเทรดปุ๊บก็ดอยไปเลยสองตัวนะฮะแต่ถามว่าดอยดอยนี่มันดอยจริงไหมครับจะว่าดอยมันก็ไม่ดอยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่เราดูแล้วว่ามันเป็นหุ้นที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีหน่อย นะครับเราก็ไม่ได้ดูอะไรเป็นหรอกแต่เราว่าเอาง่ายๆว่าหุ้นมันชื่อดังนะครับพอดีพอซื้อปุ๊บเนี่ยนะครับแต่มันก็ลงตลอดเลยนะครับก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงลง ทีนี้สักวันสองวันเนี่ยผมก็เห็นมันลงอยู่อย่างนั้นผมก็เลยตัดใจว่าเอาละ เมื่อเราซื้อแล้วมันลงเป็นไปตามเหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันก็คือพอเราซื้อหุ้นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะลงเมื่อนั้นนะฮะก็เมื่อเห็นดังนั้นเราก็อยากกันนั้นนี้เลยเราก็ใช้อันเนี้ย เป็นตัวที่ว่าเราแค้นละมันเกิดอะไรขึ้นวะผมก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นนะฮะปล่อยไว้อย่างนั้นเลยและเราจะมาหาความรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมก็ปฏิญาณตนเลยว่าถ้าผมไม่รู้ผมจะไม่เอาออกนะครับคือยอมเสียไปเลยเป็นค่าวิชา นะครับ ก็ปรากฏว่าพอเราดูไปได้สักพักหนึ่งนะฮะ ก็ไม่กี่วันหรอกเพราะว่าผมพอถ้าผมจะจะรู้เนี่ยผมก็จะพยายามที่จะเปิดคลิปเปิดอะไรดูอาจารย์และอะไรแต่อาจารย์เนี่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะผมก็ดูหมดเลย นะครับซึ่งมันยากกว่า ที่เราจะไปลงคอร์สเรียนอันนั้นนะผม เชื่อว่ามันจะรู้ได้เร็วกว่าแล้วก็ง่ายกว่า นะครับแต่ว่าผมเป็น ผมไม่ค่อยมีเวลาง่ายๆนะฮะผมก็เลยใช้วิธีเนี่ยหาความรู้จากคลิปต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับเขาก็จะมีการแบบ ไม่บอกเราเสียทั้งหมดนะครับมันอยู่ที่เราเองว่าเราจะหาคำตอบได้ไหมนะครับสุดท้ายเราก็ได้คำตอบมาว่าก็เราไปซื้อหุ้นขาลงนี่อ่ามันจะไปผิดอะไรก็มันลงเพราะว่ามันเป็นหุ้นขาลง นะครับเมื่อรู้ดังนั้น ผมก็ต้องหาความรู้ต่อไปเลยว่าแล้วเราจะซื้อหุ้นยังไงที่มันจะไม่ใช่หุ้นขาลง นะครับผมก็เลยต้องมาศึกษาเรื่องของหุ้นเกือบทั้งหมดเลยนะครับพยายามหา คำตอบให้กับตัวเองให้ได้ในสิ่งที่ผมฟังจากคลิปแล้วบรรดาอาจารย์เขาพูดแล้วเราพอได้ฟังมาอาจารย์เขาไม่ได้คำตอบเรานะฮะแต่ว่าเขาพูด เขาพูด แต่เราผู้ฟังเนี่ยเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉะนั้นเราจะไม่ได้รับคำตอบใดๆเลยแต่เราจะฟังอย่างเดียวแล้วก็เก็บความสงสัยนั้นมาก็พยายามที่จะค้นหาคำตอบแล้วก็ได้มาในหลายๆเรื่องนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องแรก ว่าทำไมเราซื้อหุ้นแล้วมันลงเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมครับว่าเราซื้อหุ้นแล้วทำไมมันลง เวลาเราขายแล้วทำไมมันขึ้นที่เขาเรียกว่าเราขายหมู นะฮะก็เพราะว่า อ่ะมาดูจากกราฟนะครับเอามาให้ดูผมเคยเขียนเป็นบทความแล้วแต่ว่ามัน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 ไม่เห็นภาพนะถ้าเป็นกราฟเนี่ยเราจะเห็นภาพได้ชัดเจนกว่า สมมุตินะฮะสมมุติ อ่าเราดูก่อนเลยหุ้นเนี่ย เห็นไหมครับกราฟนี่เห็นไหมนี่นะครับ คือเจ้าหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ สมมุตินะฮะถ้ามันขึ้นเห็นไหมดูแท่งแท่งแท่งมันขึ้น ป๊าดนี่มันขึ้นมาเห็นไหมครับถ้ามันขึ้นมาแรงขนาดนี้นะฮะอันนี้ในแท่งอันนี้เป็น time frame day คือแท่งละหนึ่งวัน ถ้าในหนึ่งวันมันขึ้นมาแรงขนาดนี้นะครับหมายความว่าอะไร หมายความว่าถึงปลายทางแล้วนะฮะพอถึงปลายทางแล้วมันจะต้องลงครับ ฉะนั้นสมมุติว่าพอเราไปซื้อหุ้นเขาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสมมุติกลางทางเราซื้อหุ้นแล้ววันนี้วันนี้เราซื้อหุ้นแล้ว ซื้อหุ้นปั๊บมันก็ขึ้นเราก็นั่งดูด้วยความภูมิใจโอ้โหเราซื้อหุ้นดีนะฮะเราซื้อหุ้นถูกโอ้ยังโอนอย่างนี้เลยนะฮะซื้อเลยพออีกวันหนึ่งปั๊บมันมาขึ้นในแป๊บเดียวเฮ้ยมันลงอันนี้มันลงเราก็ตกใจเลยนะฮะเพราะเราเป็นมือใหม่ทำไงครับขาย เราก็จะขายทันทีนะครับ เราก็จะขายไอ้พัดไม่พ้นแท่งนี้นะฮะเราขายเลยขายแล้วเราก็จะพยายามเปิดแอบดูอยู่เรื่อยๆนะฮะว่าเฮ้ยหุ้นมันเป็นยังไงวะเนี่ย สังเกตดู พอเราขายไปมันก็จะลงไปสักพักหนึ่งนะ แล้วมันก็ขึ้นอีกนะครับแล้วมันก็ขึ้นอีกนะฮะพอขึ้นอีกพอเราตามซื้อปั๊บขึ้นแท่งนึงเฮ้ยขึ้นแน่แล้วนะขึ้นแน่แล้วปั๊บเราตามซื้อเลยสมมุติเรามาซื้อทันแท่งนี้พอมาซื้อทันเฮ้ยมันขึ้นจริงเว้ยไม่หยุดเว้ยมันไม่หยุดแล้วนะฮะพอมาถึงวันที่สามเราเข้าซื้อเลยแท่งนี้ แท่งนี้เลยนะครับพอซื้อเสร็จปั๊บ พอมาถึงตรงนี้เป็นแท่งโดจิอย่างนี้ฮะ มันเปิดตรงนี้ปั๊บอ้าวลงอีกแล้วลงอีกแล้วนะฮะเราใจเสียอีกแล้วนะฮะมันลงอีกแล้วนะครับลงอีกแล้วนะครับพอลงปั๊บมันขึ้นมาปิดราคาเดิมใจหายวาบนะครับโอเค ก็วันนี้ ก็เท่ากับว่าซื้อยังไม่ได้อะไรเพราะว่ามัน ทำท่าแบบใจหายใจคว่ำนะฮะในความรู้สึกของเรานะฮะของมือใหม่แบบเม่าอย่างเรานะฮะ พออีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งปั๊บแท่งแดงเกิดขึ้นเห็นไหมครับ มันก็ลงเลยมันก็ลงเลยนะฮะมันลงเลย คราวนี้ทำไงครับไม่ได้แล้วเมื่อวานนี้จะหายใจคว่ำไปวันแล้ววันนี้ขายเลยนะครับก็ขายเลย พอขายเลยเราเปิดมาดูอีกวันหนึ่งนะครับราคาเปิดมันเปิดตามจริงนะครับแต่ว่าระหว่างวันมันพุ่งพรวดขึ้นไปข้างบนเราก็ใจเสียเอาแล้วกูขายหมูอีกแล้ว นะครับก็คือว่าจริงๆแล้วธรรมชาติของหุ้นมันเป็นแบบนั้นเองนะฮะ ถ้าเรายังไม่รู้จักอะไรเลยนะครับเรายังไม่รู้จักอะไรเลยเราก็ควรจะรู้บ้างว่าหุ้นเนี่ยมันมีขึ้นมีลง นะครับมันก็มีขึ้นมีลงดูฮะมันจะขึ้นลงทุกตลอดเวลาเห็นไหมครับ อันนี้สมมุติอันนี้ขึ้นแรงขึ้นแรงมันก็ลงแรงนะครับ คราวนี้ว่าเวลาที่เราจะซื้อหุ้นเนี่ยเราควรจะซื้อแบบไหนเวลาที่เราซื้อหุ้นเนี่ย เราก็ควรจะดูหุ้นที่มันเป็นหุ้นขาขึ้นแต่วิธีที่ถูกจริงๆนะครับสำหรับผมตอนนี้ที่ผมศึกษาอยู่นะครับก็คือว่าที่ถูกจริงๆคือเราควรซื้อหุ้นจากพื้นฐานของหุ้นนะครับ เข้าไปศึกษาพื้นฐานของหุ้นพยายามดูงบการเงินแล้วดูไม่เป็นแล้วก็ฟังเอา พยายามเปิดคลิปฟังเกี่ยวกับงบการเงินเขานะครับว่าตัวไหนที่คนเขามาพูดให้เราฟังเราก็ฟังแล้วก็ฟังบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันจะเข้าหูไปเองแล้วแล้วเราก็พยายามทำความรู้จักกับหุ้นตัวนั้นๆว่าโอเคตัวนี้เป็นยังไงมันพอไปไหวไหมอนาคตมันมีหรือเปล่าเราก็พยายามที่จะ คิดวิเคราะห์ดูบ้างนะฮะแล้วเราก็เปิดมาดูที่กราฟว่าหุ้นในตัวที่เราสนใจเนี่ยกราฟมันอยู่สูงหรือเปล่าถ้ากราฟมันอยู่สูงแล้วก็ก็ข้ามไปก่อนเราก็ข้ามไปก่อน เนี่ยนะฮะสมมติว่าถ้ากราฟเราซื้อหุ้นในจังหวะที่มันอยู่แถวข้างล่างแบบเนี้ย ถ้าสมมุติอันนี้อันนี้ยังไม่เกิดสมมุตินี้ยังไม่เกิดปุ๊บเนี่ยหุ้นมันอยู่แถวข้างล่างแบบเนี้ย อ่ะโอเคเราก็พอจะซื้อได้นะฮะเราพอจะซื้อได้ สมมุติเราไม่รู้อะไรเลยนะฮะเราเป็นมือใหม่เราพอจะซื้อได้ในหุ้นที่มันพื้นฐานดีเราฟังมาแล้วพื้นฐานดี นะครับ อย่าใจร้อนเราก็ค่อยๆฟังไปนะฮะพอเราซื้อเนี่ยฮะมันก็ขึ้น มันไม่ใช่มันก็ขึ้นหรอกครับคือเราซื้อเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วนะฮะทีนี้พอมันขึ้นไปเนี่ยมันจะลงมาบ้างอะไรก็ช่างมันเนี่ยนะฮะมันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเราไม่ต้องสนใจอ่ะมันถึงเวลาลงมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะฮะลงเอาขึ้นยิงขึ้นไปมันก็ลงนะฮะลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงนะครับมันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอันไหนถ้ามันจะขึ้นไปได้นานหน่อยมันจะมีวอลุ่มขึ้นมารองรับแบบนี้เนี่ยมีวอลุ่มเข้ามาเยอะอันนี้ก็ต้องไปศึกษาให้มันมีความรู้เพิ่มเติมมาทีหลังนะครับอันนี้เราเอาคร่าวๆก่อนว่าหุ้นเนี่ยเวลามันขึ้นแล้วมันก็ต้องลงด้วยนะฮะมันไม่ใช่ว่าบันไดเลื่อนขึ้นไปแล้วไปชั้นสองไปชั้นสามชั้นสี่ไปเลยไม่ใช่นะฮะมันขึ้นแล้วมันก็ลงเราต้องรู้จักตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ครับพอถ้าเราเล่นเป็นแล้วพอเราเล่นพอจะเป็นไม่ถึงกับเป็นพอจะเป็นการหาประสบการณ์เราคือว่า เวลาที่เราซื้อหุ้นเสร็จเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเราอาจจะต้องวางแผนก่อนเนี่ยอย่างผมตีเส้นไว้ต่างๆเนี่ยมันเป็นเส้นแผนการที่ผมตีไว้นะฮะที่ผมตีไว้ว่า สมมุติว่าถ้าเราเข้าหุ้นตรงนี้นะฮะเราเข้าหุ้นตรงนี้นะครับ เราจะคัดหุ้นทิ้งตรงนี้ถ้า stop loss ถ้าสมมติว่าหุ้นมันตกมาเกินถึงจุดนี้ เราจะคัดทิ้งเลยนะฮะแต่ถ้ามันไม่ถึงสมมุติมันขึ้นไปแล้วมันลง มันลงไม่ถึงเส้นเส้นนี้ที่เราที่เราขีดไว้ฮะเรียกว่าเส้นแนวรับนะฮะ เส้นแนวรับอันนี้ก็ไว้อ่าคราวถัดๆไปก็จะ ค่อยๆ บอกว่ามันคืออะไรนะฮะถ้ามันไม่ถึงเส้นแนวรับตรงนี้มันจะลงมาก็ช่างแม่มันเราไม่ต้องสนใจ ปล่อยมันมันลงมาแล้ว มันก็ขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ลงจริงจังมันลงแค่ว่าย่อลงมาเอ่อ เขาเรียกว่าสะบัดเมานะฮะเรื่องสะบัดเมาเนี่ยมันเป็นบทความที่ผมเคยเขียนไว้ยาวมากนะครับหลายๆท่านก็ไม่อยากจะอ่านหรอกมันยาวอ่านไม่ไหวนะฮะ ก็มันก็สะบัดเมาพอใครที่เป็นเมามันก็จะหลุดออกในช่วงนี้แหละรวมถึงเราด้วยนะฮะเราก็จะหลุดออกในช่วงนี้นะฮะพอเมาออกไปตัวมันจะเบาพอตัวเบาปุ๊บเจ้าเขาจะลากหุ้นขึ้นได้นะฮะมันก็จะลากหุ้นขึ้นไปนะฮะ ลากขึ้นไปเลยครับแล้วจังหวะนี้อาจจะมีข่าวดีมาปุ๊บมันลากโดดข้ามแก็บข้ามข้ามเส้นเส้นนี้ไปเลยโดดข้ามไปเลยนะครับ ก็มีวอลุ่มรองรับด้วยมันก็จะโดดขึ้นไปแบบนี้นะครับขึ้นไปแล้วมันก็ลงนะฮะมันขึ้นไปสุดแล้วมันก็ลงแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลง นะครับนี่แหละมันเป็นเหตุผลที่ทำไมเราซื้อ แล้วมันถึงลงแล้วเวลาที่มันลงเราขายทำไมมันถึงขึ้นนี่คือเหตุผล นี่คือเหตุผลเลยนะฮะ ถึงจุดนี้ก็ลองออกกันหรือยังนะครับว่าทำไมมันเป็นแบบนี้คนที่เขาเล่นหุ้นเป็นแล้วนะฮะเป็นแล้วนะครับเขาก็คือจะซื้อหุ้นโดยความมั่นใจว่าหุ้นตัวนี้มันเป็นหุ้นขาขึ้น เราไม่ต้องไปดูมันบ่อยนะครับมันจะลงจะอะไรถ้าไม่ถึงจุด stop loss ช่างมันนะครับช่างมันเรา ก็ปล่อยมัน อันนี้มันเป็นเรื่องของใจซึ่งต้องใช้เวลาฝึกฝนนะครับรวมถึงผมก็ยังยังทำไม่ได้เช่นเดียวกันต้องใช้เวลาฝึกฝนจริงๆนะครับต้องใช้เวลาหน่อยประสบการณ์เท่านั้นที่เราจะ ต้องผ่านมันไปให้ได้ถึงเราจะถึงจุดของความสำเร็จถ้าเราผ่าน mindset ของตัวเองไม่ได้นะฮะเราบังคับใจตัวเองไม่ได้ว่าอย่าขายอย่าขายอย่าซื้อ อะไรพวกนี้นะฮะถ้าเราบังคับไม่ได้เรา แพ้ตลาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะซื้อเท่าไหร่ก็ขาดทุนเท่านั้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คิดดูแล้วกันว่าเวลาที่เราฝากตังค์เราไม่เคยไปอัพสมุดเลยบางทีอ่ะฝากแล้วก็ฝากเลยไม่เคยไปดูดอกบงดอกเบี้ยเราไม่เคยดูปล่อยได้เป็นปีสองปีปล่อยได้แต่พอหุ้นเราดูตลอดเวลาเดี๋ยวเปิดมาดูเดี๋ยวเปิดมาดูให้แดงไม่ว่าให้เขียวไม่ว่าให้แดงไม่ว่าเขียว สมมุติว่าเงินแสนหนึ่งที่เราลงไปเนี่ยเราอยากจะให้เดือนหน้ามันกลายเป็นแสนห้าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเราต้องนึกว่าถ้าสมมุติว่าเราเงินฝากไปแสนหนึ่งในแบงค์เนี่ยสิ้นปีมันก็ได้ดอกเบี้ยมานิดเดียวนะฮะฉะนั้นพอเรามาลงหุ้นเนี่ยเราลงไปแสนหนึ่งเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดือนหน้ามันจะได้เป็นแสนหนึ่งหมื่นเดือนหน้ามันจะได้เป็นแสนสองหมื่นแสนสามหมื่นซึ่งมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็เลย ใจเรามันก็เลยคอยจะร้อนตลอดเวลาว่าเฮ้ยแดงแล้วต้องขายไปหาตัวใหม่ดีกว่าขายไปหาตัวใหม่ดีกว่าฉะนั้นมันไม่มีทางได้กำไรหรอกครับเพราะมันต้องขายอยู่ตลอด เพราะเราซื้อเดี๋ยวมันก็ต้องย่อนะฮะเพราะมันขึ้นแล้วมันก็ต้องย่อต้องพักของมันเป็นสูตรเป็นเป็นเรื่องของมันนั่นแหละฮะเป็นเรื่องของหุ้นที่มันต้องเป็นแบบนั้นนะครับส่วนว่าทำไมเป็นแบบนั้นเอาไว้ผมจะมาอธิบายเป็นอย่างๆไปเป็นทีละอันทีละอย่างไปที่ผมหาความรู้มาเข้ามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับซึ่งในหลายๆที่เขาไม่ให้เราเขาเขาเขาก็ไม่เปิดพื้นที่ให้หรอกเพราะว่าบางอย่างเขาก็ไม่อยากให้ใครรู้ครับเขาก็ต้องไปเสียตังค์เรียนนะครับแต่ว่าเมื่อผมพยายามไปขวนขวายหาความรู้ได้มาแล้วก็อยากจะมาแบ่งกันโดยที่เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์นะแต่ว่าถ้าใครแบบเบื่อที่จะฟังเบื่อที่จะดูก็ไปถ้าอยากถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องหุ้นนะครับก็ไปหาคอร์สเรียนได้นะครับแต่ว่าถ้าคอร์สฟรีเนี่ยคอร์สฟรีเนี่ยนะครับเข้ากลุ่มฟรีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเราไม่เป็นนะเราอาจเสียหายได้เพราะว่า บางคอร์สเนี่ยนะเขาเราเข้าไปเนี่ยเขาแนะนำซื้อให้เราเนี่ยบางทีเราซื้อไปเนี่ย เรากลายเป็นไปซื้อลากหุ้นให้เขานะฮะซึ่งเขาถือหุ้นในราคาต่ำพอเราเข้าไปกลุ่มใหญ่เนี่ยเข้าไปช่วยกันซื้อปุ๊บมันลากราคาขึ้นนะครับมันทำให้หุ้นที่เขาถือในมือราคาถูกซื้อไว้รอเนี่ย ขายได้กำไรออกมานะครับแล้วก็ทิ้งให้เรานะค้างอยู่บนดอย ครับฉะนั้นเวลาที่มีกลุ่มไหนฟรีๆที่ดึงเราเข้าไปเล่นเนี่ยอันนี้ระมัดระวังเลยนะครับถ้าเรายัง เข้าออกหุ้นไม่เป็นก็อย่าไปเสี่ยงตรงนั้นนะครับ ผ่านได้ก็ผ่านหาความรู้ดีกว่านะครับช่วงนี้ตลาดผันผวนหนักนะครับเกิดจากรัสเซียยูเครนก็ เราก็อาศัยช่วงจังหวะนี้หาความรู้ไปด้วยนะครับเปิดตลาดมาตลาดสดใสเมื่อไหร่เราก็เก่งพอดี ครับสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ไว้โอกาสหน้าไว้มีอะไรอะไรก็จะมานั่งคุยกันใหม่นะครับกับมือใหม่ด้วยกันนะครับหัดเล่นหุ้นไปพร้อมๆโห้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ